เฮ้เฮ้แยะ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 บึดฮึดฮึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อันยองเพื่อนๆด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะ YK Yearky นะคะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับไอในเกม Sakura School Simulator นะคะทุกคนเจอเต้นเลยสะบัดเอวไปหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ ก็วันนี้นะคะทุกคนไอได้มีแผนนะคะ ที่จะแบบว่าไปชวนเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ ทุกคนไปแบบไปเที่ยวบนหุบเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็หุบเขาที่ไอจะไปนะคะ ทุกคนมีเรื่องเล่ามาว่ามีบ้านผีสิงอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะทุกคน คือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ ทุกคนแบบว่าน่าท้าทายมากเลยอะไรประมาณนี้ไอก็คิดว่า จะไปชวนเพื่อนๆแบบว่าไปปีนเขาในวันพรุ่งนี้กันนะคะ ทุกคนเลยประมาณนี้เนาะวันนี้ก็แบบว่าก็มาโชว์ตัวก่อนนะคะหนึ่งกลุ่มก็คือแบบเต้นสะบัดเอวไปยั่วๆนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปชวนเพื่อนๆกันเลยนะคะ ทุกคนปะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวบนหุบเขากันเลย แจ่วบองนี่เอวดีเหมือนกันเธอน่ะอ๋อก็ปกติอะจ้าพอดีแบบว่าเต้นแบบ skill การเต้นฉันก็แบบปังอยู่นะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปชวนเพื่อนกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาชวนเพื่อนๆของเราแล้วนะคะ ทุกคนที่โรงเรียนเนาะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปที่บนหุบเขานะคะ เพื่อที่จะไปล่าท้าผีนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ ในการแบบว่าไปล่าท้าผีบนภูเขาอะไรประมาณนี้ที่บ้านร้างที่แบบเกิดเหตุโศกนาฏกรรมอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนพวกเธอพร้อมไหม
แล้วทำไมเราต้องไปกับเธอด้วยอ่ะ
ฉันไม่อยากไปบ้านผีสิงนั้นเลยอ่ะฉันรู้สึกกลัวไม่เป็นไรหรอกสาวๆบอกเลยว่าอำนาจแห่งความสวยของพวกเรานั้นน่ะจะทำให้ผีสางนางไม้ที่อยู่ตรงนั้นน่ะสลดและเขาต้องยอมรับในความสวยของเราเขาไม่มาหลอกเราหรอกเชื่อใจฉันสิอ๋องั้นก็ได้จ้าเดี๋ยวเราจะไปกันเลยเนาะ โอเคค่ะตอนนี้เราก็โหลดแมปบ้านผีสิงแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนตอนนี้ดูนั่นสิโอ้โหต้อง750กิโลเมตรอ่ะทุกคนกว่าจะถึงบ้านผีสิงสาวๆเราต้องนั่งรถไปกันนะจ๊ะเพราะรู้สึกว่ามันไกลมากเลยเนาะ
โอเคจ้าแจ่วบองเดี๋ยวเราจะนั่งรถไปเนาะ
โอเคปะเดี๋ยวเราขึ้นรถกันก่อนเลยดีกว่าค่ะทุกคน
นี่แจ่วบองเธอขับรถเป็นไหมอ่ะ
ฉันก็ ไม่รู้เหมือนกันสิเพราะว่าใบขับขี่ฉันก็ยังไม่ได้ไปทำเลยอ่ะ
นี่แจ่วบองเธอต้องขับรถดีๆนะรักษาชีวิตพวกฉันด้วย
โอเคจ้าสาวๆเดี๋ยวฉันจะพาซิ่งโอ้ ใจเย็นนะแจ่วบองเธอขับรถน่ากลัวมากเลยอ่ะอ๋อมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะดีแบบฟรีสไตล์จ้าสาวๆโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีไปเลยจันกรุบเห็นเขาบอกว่าบ้านผีสิงตรงเนี้ยจะอยู่บนแถวยอดหุบเขานะคะทุกคนโอเคปะค่อยๆไปค่อยๆไปตอนนี้เราก็ขับมาใต้อุโมงค์อุโมงค์ใต้ภูเขานะคะทุกคนโอเคอุ้ย มันอยู่ไม่ไกลนี่นะทุกคนดูสิเบรกเบรกอีกโอ้ตาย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 สาวๆระยะทางมันอยู่ไม่ไกลเราเองอ่ะทุกคนหรือว่าเราต้องแบบว่าออกไปด้านนอกทุกคนอุ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไรเมื่อกี้อะไรบินผ่านหน้าเราไปโอ้โหเราต้องรีบออกจากอุโมงค์นี้ก่อนค่ะทุกคนเพราะว่าเราเลยแบบ ทางแบบ หุบเขาตรงนั้นมานะคะทุกคนตายแล้วโอเคเดี๋ยวเราบินขึ้นไปดูก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยโทรเรียกเพื่อนๆให้เพื่อนๆมาตามเนาะโอเค อ๋อนี่ไงมันอยู่บนหุบเขาตรงนี้โอเค โอเคละจ้ะสาวๆตอนนี้เราก็เดินมาถึงบ้านผีสิงกันแล้วนะจ๊ะสาวๆ
โอ้ยแกฉันกลัวจังเลยดูสิตัวฉันสั่นดุกดุกดิกดุกดุกดุกดิกดิกไปหมดแล้ว
ฉันคิดว่าเธอน่าจะติดบั๊กมากกว่านะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็บินขึ้นมาบนยอดหุบเขานะคะทุกคนแล้วตรงด้านหน้าเรานี่ก็คือเป็นบ้านร้างผีสิงนะคะทุกคนดูสิทั้งตรงหน้าต่างอะไรประมาณนี้คือมันแบบเอาแบบไม้แบบ ตอกตะปูอะทุกคนติดไว้ไม่ให้คนเข้าไปอะไรประมาณเนี้ยแถมยังมีกลวยกั้นไว้ด้วยทุกคนอุ้ย น่ากลัวอยู่นะแอบน่ากลัวนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะแบบปรับเวลาให้มันแบบ มืดๆเลยประมาณนี้ทุกคนเพื่อแบบว่า อรรถรสในการแบบผจญภัยในบ้านร้างอะไรประมาณนี้ทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เวลา5 ทุ่มแล้วนะคะเราและเพื่อนๆของเรานะคะจะเดินเข้าไปในบ้านผีสิงแห่งนี้นะคะทุกคนโอ้โหตายแล้วเหมือนเพื่อนคนหนึ่งแบบตาเริ่มจะเหลือกแล้วค่ะทุกคนโอเคจ้าสาวๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านผีสิงกันเลยนะจ๊ะ
โอเคจ้าแจ่วบองแต่ว่าแจ่วบองต้องนำนะ
โอเคจ้าเดี๋ยวฉันนำเองปะทุกคนเราจะเข้าไปสำรวจในบ้านร้างแห่งนี้เลยนะคะทุกคนว่าด้านในมันเป็นยังไงโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะขอดูรอบๆบ้านก่อนละกันบ้านก็จะเหมือนเป็นแบบบ้านแบบบ้านพักตากอากาศอะไรประมาณนี้ทุกคนที่แบบว่าอยู่นอกชนบทอะไรประมาณนี้เนาะไหนลองซิประตูเปิดได้ไหมโอเคค่ะทุกคนประตูเปิดได้โอ้โหเปิดเข้ามาปุ๊บก็เจอกับหมอกเลยอะทุกคนดูสิมันคือหมอกอะไรอะ โอ้ยตายแล้วสาวๆรู้สึกยังไงอะ
ฉันรู้สึกหนาวมากเลยจ้าแจ่วบอง
ตรงนี้นะคะทุกคนมันก็จะมีแบบเป็นเส้นแบบเส้นต้องห้ามนะคะทุกคนแบบว่าเกิดคดีอะไรบางอย่างนะคะทุกคนตำรวจก็จะเอาเส้นแบบอันเนี้ยมาติดไว้นะคะทุกคนเพื่อที่จะไม่ให้แบบคนภายนอกนะคะเข้าไปในที่เกิดเหตุได้เนาะแล้วก็ตรงนี้อุ้ย เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเชือกที่อยู่ศาลเจ้าอะไรประมาณเนี้ยทุกคนที่แบบว่ามันจะเป็นเชือกอันใหญ่ๆแล้วก็เหมือนจะมีแบบกระดาษแบบสายสิญจน์อะไรประมาณเนี้ยทุกคนอุ้ยแปลว่าที่นี่อะต้องเฮี้ยนมากแน่ๆเลยอะเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปทีละห้องทีละห้องนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะทุกคนแล้วก็มีโซฟาที่แบบว่าล้มระเนระนาดแล้วก็มีต้นหญ้ามาจากไหนอะแล้วก็ตรงนี้อะทุกคนดูสิเอาไม้ตอกไว้ตรงหน้าต่างทุกคนเพื่อไม่ให้คนภายนอกเข้ามาในประมาณนี้ทุกคนตายแล้วสาวๆรู้สึกยังไงบ้างจ้ากับการมาบ้านผีสิงครั้งแรก
ฉันรู้สึกแบบว่า happy ยังไงไม่รู้จ้ะดูสิฉันร้องเพลงตัวโน้ตแบบลอยแล้วล่องออกมาเลย
เดี๋ยวก่อนพศ เธอ happy อะไรเดี๋ยวก่อน ป้าเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปแล้วกันเอ๊ะอะไรเนี่ย มันบล็อกไซด์ไมค์คราฟเลยอะเข้าไปห้องนี้ได้ไหมโอเคถือว่าเข้าได้นะคะทุกคนแล้วตรงนี้คือหมอกหนามากเพื่อนๆเดินระวังระวังนะพอเข้ามาตรงนี้นะคะทุกคนโอ้เป็นห้องครัวห้องครัวเราสามารถเปิดตู้เย็นได้แต่ว่ามันไม่มีอะไรอยู่ในนี้แล้วคนในนี้น่าจะย้ายของออกไปหมดแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเราคิดว่าเนาะก็ตรงนี้มันอุ๊ยอะไรอะมันคือรูปหัวกะโหลกค่ะทุกคนอุ๊ยหรือว่าจะเป็นแบบพวกเด็กวัยรุ่นอะไรประมาณเนี้ยทุกคนที่แบบว่าเอาสเปรย์มาฉีดในบ้านอะไรประมาณเนี้ยทุกคนเฮ้ยอย่าทำให้ตกใจได้ไหมเนี่ย
แจ่วบองฉันรู้สึกไม่โอเคเลยอ่ะฉันแบบรู้สึกแปลกๆตั้งแต่เดินเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วอ่ะมันหนาวๆไงไม่รู้อ่ะ
โอ้โหทุกคนคะดูตอนนี้คือแบบว่าเพื่อนเราแบบหน้าเหวอเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยทำไมเธอยิ้มอย่างนั้นน่ะ ฉันไม่ได้ยิ้มนะฉันรู้สึกแบบตกใจจนปากฉันกว้างไปต่างหากอ่ะแล้วดูหน้าเธอก่อนสิ ฉันเป็นอะไรเหรอฉันก็ปกติดีนะดูสิเพื่อนๆฉันก็รู้สึกแบบก็ปกติดีนะ <laughs> ทุกคนหลังจากที่พวกเราแบบเดินเข้ามาในห้องนี้นะคะแล้วก็เจอรูปตรงนี้คือแบบว่าพวกเราหน้าเหวอกันไปหมดเลยค่ะทุกคนคือรู้สึกแบบ มันขนลุกขนลุกยังไงก็ไม่รู้ค่ะทุกคนแล้วก็แบบหนาวๆมากเลยในห้องนี้เนาะโอเคตรงนี้ก็จะเป็นทางตันแล้วนะคะทุกคนเราก็เดินออกทะลุหลังบ้านได้เนาะโอเคทุกคนป่ะเดี๋ยวเราเดินไปชั้น2กันเลยเนาะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาชั้น2นะคะทุกคนเราก็เจอกับรูปประหลาดประหลาดอะไรตรงนี้อีกแล้วเอาเพื่อนๆเพื่อนๆเดินขึ้นมาสิฮัลโหลเพื่อนๆเดินขึ้นมา
แจ่วบองฉันรู้สึกกลัวๆไม่รู้ฉันไม่กล้าเดินขึ้นไปเลยอ่ะ
ถ้าพวกเธอไม่เดินขึ้นมาฉันจะโทรเรียกพวกเธอนะโอเคเดินขึ้นมาเดี๋ยวนี้ทุกคนคะเมื่อกี้เราโทรหาเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนอีกคนนึงคือโทรไม่ติดแล้วค่ะทุกคนโอ้นี่ไงนี่ไงเดินขึ้นมาแล้วเร็วๆเร็วๆสาวๆเร็วๆรีบขึ้นมาอยู่ดีๆสัญญาณก็ไม่มีนะคะทุกคนดูดิ เห็นไหมอะ เราโทรหาเพื่อนอีกคนไม่ได้ด้วย ทำไงดีอะ
ทำไงดีอ่ะสมหญิงขึ้นมาไม่ได้อ่ะ
เราไม่รู้เหมือนกันสิตอนนี้เราโทรหา สมหญิงไม่ได้นะคะทุกคนโอเคโทรได้แล้วเมื่อกี้เป็นไรอะทำไมฉันโทรหาเธอไม่ติดเลยอะ
อยู่ดีๆสัญญาณโทรศัพท์ฉันก็แบบดับไปอะจ้ะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นน่ะฉันกลัวเหลือเกินแจ่วบอง
ไม่ต้องกลัวนะไหนๆก็มีฉันอยู่ทั้งคนเราขึ้นมานะคะทุกคนชั้น2ก็จะมีแบบรูปภาพประหลาดนะคะแล้วก็มี โคมไฟนะคะทุกคนน่าจะเป็นโคมระย้าเนาะแล้วก็เป็นห้องนั่งเล่นนะคะทุกคนแล้วก็หน้าต่างที่โดนไม้ตอกตะปูไว้นะคะทุกคนค่ะทุกคนเปียโนเล่นได้พอเล่นปุ๊บเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนเดินไปนั่งแบบขาไม่ขยับฮัลโหลอุ๊ยเสียงอะไรอะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม
เมื่อกี้ฉันได้ยินเหมือนเสียงของตกอะจ้ะ
อุ๊ยตายแล้วทุกคนเราเล่นเปียโนปุ๊บแล้วอยู่ดีๆก็เหมือนแบบ ได้ยินเสียงอะไรตกอะทุกคนลองเดินเข้าไปดูในห้องนี้สิอุ้ยอะไรอะทุกคนน่ากลัวมากเลยค่ะทุกคนอุ้ยอะไรอะมันได้ยินเสียงอะไรแตกอีกแล้วตอนนี้ทุกคนเราก็เดินเข้ามาในห้องที่เกิดเหตุนะคะทุกคนดูนี่สิน่าจะเป็นแบบเจ้าของห้องนี้นะคะทุกคน ผูกคอนะคะทุกคนดูนี่สิน่ากลัวมากเลยขนลุกอะโอ้โหตายแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้สึกยังไงอะ
อาแจ่วบองฉันรู้สึกว่าฉันขนลุกมากเลยอะฉันรู้สึกไม่โอเคเลยอะเรากลับบ้านกันเลยได้ไหมอะ
เดี๋ยวก่อนทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราใกล้สำรวจครบทุกห้องแล้วนะเอ้ย
เสียงอะไรแตกอีกแล้วอะ
อันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็นศาลเจ้านะคะทุกคนแบบนั่นรูปใคร เดี๋ยวก่อนแล้วก็ยังมีเทียนนะคะทุกคนแต่ว่าเทียนนี้เหมือนแบบจะจุดมาแล้วด้วยอะเทียนน่าจะไม่มีวันดับหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นห้องเด็กนะคะทุกคนแล้วก็มีของเซ่นไหว้อีกแล้วด้วยแล้วดูดีสิเพื่อนๆเห็นไหมอะ
แก ของเล่นเด็กมันหมุนเองได้อ่ะ
เฮ้ยฉันกลัวเหลือเกินอ่ะอย่าคิดมากนะพวกเธออาจจะเป็นแค่ลมพัดก็ได้เพราะตรงนี้มันไม่มีหน้าต่างแล้วอ่ะใช่ไหมล่ะอย่าคิดมากอย่าคิดมากโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็สำรวจในบ้านผีสิงแห่งนี้แล้วนะคะทุกคนจนกระทั่งมาเรื่อยๆนะคะจนเช้าแล้วนะคะทุกคน
โอ้ยแก วันนี้เป็นวันที่เรารู้สึกว่าเรา กลัวมากเลยอ่ะเราอยู่นี่จนเช้าเลยเหรอ
อยากจะบอกว่าตอนนี้คือเราอยู่ที่นี่จนเช้าเลยนะคะทุกคนจนแบบว่า ผีอยู่ที่นี่คือไม่กล้ามาหลอกแล้วจริงๆอ่ะเพราะว่าเราแบบว่าเดินป่วนทั่วบ้านเลยค่ะทุกคนที่บ้านหลังนี้ก็คืออยากจะบอกว่าน่ากลัวมากนะคะทุกคนแล้วก็เวลาเราเดินไปแบบทุกย่างก้าวทุกคนแบบว่าเราเดินขึ้นไปสำรวจดูด้านบนใช่ปะมันเหมือนจะมีเสียงของตกอยู่ด้านล่างตลอดเวลาเลยเหมือนเสียงอะไรแตกนี่แหละค่ะทุกคนแต่อันนี้ก็จะเป็นเสียงปริศนาต่อไปนะคะทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเสียงอะไรเนาะทุกคนใช่ไหมปะพวกเราได้เวลากลับบ้านแล้วเถอะโอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบแจ่วบองในการตะลุยบ้านผีสิงครั้งนี้ของพวกเราแล้วก็สาวๆทั้ง3คนนะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอและแจ่วบองและเพื่อนๆทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะทุกคนไปเรารีบกลับบ้านกันเถอะ
แป๊บนึงนะจ๊ะจะขอเต้นบีบอยโชว์กล้องไปก่อนหนึ่งกลุ่ม
โอ้โหแกจะมาเต้นบีบอยอะไรกันตรงนี้เนี่ย